งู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  งูงูงูเฮ้ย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 งูงู โอ้เยี่ยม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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โคตรใหญ่เลยงู โอ้โหเขาเล่นอะไรกันตรงนี้เนี่ย เฮ้ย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  สวัสดีครับคลิปนี้พามาชมทีของทีมงานเสี่ยมิตรกันหน่อย โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ลูกสูบแทบทะลักอ่ะเอาเอา โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้แน่นอนแน่นอน ลูกสูบแทบทะลักเลยโอ้คันนี้ก็จมเอา โอ้ลื่นครับดินเปียก โอ้เจอดินเปียกแล้วไปไม่เป็นเลย เอา คันนี้ลั่นเลยเนี่ยคันนี้ เข้าได้ถือว่าไม่ธรรมดานะ ดูทางเข้าครับหนืดหมดแล้ว เอาถอยครับถอย โอ้โห โอ้โหโอ้โหเอา เยียบเอา โอ้เสิร์ฟถึงที่เลย เสิร์ฟถึงที่ครับ โอ้ รถก็แรงคนขับก็แรงครับ เอาเดินหน้ามา เรียบร้อยครับ ต้องดันท้ายหน่อย โอ้เดี๋ยวมาดูร็อกคันนี้ก่อนครับ เดี๋ยวมาดูร็อกคันนี้ก่อน เอาไหวเปล่า โอ้โห โอ้โห งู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  งูงูงูเฮ้ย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 งูงู โอ้เยี่ยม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  ว้าว ว้าว งูสิงงูสิง งูสิง โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โคตรใหญ่เลยงู โอ้ย นี่มันอยู่นี่เมื่อกี้นี่ โอ้มันมามันวิ่งหาคนเลยอ่ะโอ้เนี่ยมันอยู่เนี่ย
โอ้ยพันบอกใหญ่เลยบางหัน้
โอ เท่าแขนเลยอ่ะ
ไม่น้ำมันซื้อบางหัน
โอ้
แล้วนี่จะงูอ่ะ
โอ้ คนก็กลัวงูด้วย เอาถอยถอย เรียบร้อยเลยเอาคอนเทนต์ด้วยงูออกพอดีเลย โอ้โห เอาดันท้ายครับ โอ้โหรุนแรงรุนแรง ยาวลูกพี่ยาวเลยลูกพี่โอ้โหไม่รอดครับ โอ้โหไม่ยอมอีกไม่ยอมอีก เอาไงครับอ๋อดำซะเลย เหมือนจะได้ดันท้ายเหมือนจะได้ดันท้ายนะเนี่ย ยกยกยก โอ้โหเดินหน้าได้ไหม โอ้เสียงนะเนี่ย เอาดันไปเลย โอ้ แจ๋วแจ๋ว ร็อกสายควันครับ เอาถอยยาวเลย เอา พอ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  ลื่นแล้ว โอ้ยตกใจงูเมื่อกี้ เกือบวิ่งออกไปแล้วเมื่อกี้นี่ อ่ะน่าจะหมดแล้วครับ เย็นละ